เราคนเริ่มเยอะแล้ว แต่ว่าแต่ละคนคือออร่ามากๆ แล้ววันนี้พิเศษมากว่าเรามี Gen 5 มาเพิ่มแล้วนะฮะ
มีน้องน้องใหม่ด้วยที่เพิ่มมา
เอาล่ะเอาล่ะ
เราด้วยฮะเราด้วยฮะ โอเคเราก็มีให้นะครับ
ตอนนี้น้องๆทุกคนขึ้นมาบนเวทีครบแล้วใช่ไหมฮะ คุณแม็กผมว่าไหนๆน้องๆของเราก็ขึ้นมากันครบแล้ว
ครับ
เราขออนุญาตมอบเลยดีไหมฮะ
ดีฮะก็ครับผม เราจะมอบ
ได้ไหมฮะทีมวิดีโอของเรา โอเคครับ ขอเสียงดังให้กับท่านผู้บริหารแล้วก็ DMD ทุกท่านเลย โอเคครับขออนุญาตให้ท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะฮะ ลงไปพักก่อนนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วนสมาชิก DMD อยู่บนเวทีก่อนนะอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเราต้องร่วมพูดคุยกันสักเล็กน้อย ขอขอบคุณท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับ
ก็ ตัวแทนเจหนึ่งฮะน้องซีเองนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสำคัญผมมีด้วยเหรอไม่ต้องผมก็ได้ ผู้อาวุโส โอเคก็รู้สึกดีมีความสุขให้กับพวกเราทุกท่านนะครับผมกับเสียงเพลงที่ทุกคนจะมอบทุกคนในวันนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือให้ซีพฤกษ์หน่อยครับ นี่นะฮะ Gen 1ไปแล้วฮะ
มาเจนต่อไปเลยดีกว่า ตบมือครับผม
อ่ะสุดยอดมากฮะเก่งฮะ
ขอบคุณครับเก่งๆครับผม
ผมว่าต้อง Gen 4ละ
อู้
ไหน Gen 4มีใครบ้างไหนยกมือสิ
โอ
โอ้โหผมบอกเลยนะ
้เจสี่ก็ตัวตึงทั้งนั้นนี่หว่า
Gen 4เนี่ยไม่ธรรมดา
ใช่
ผมขอดูหน่วยก้านหน่อยไหน Gen 4ใครจะเป็นตัวแทน Gen 4 Gen 4ไม่ใช่ Gen 4นะฮะพูดผิด
เดี๋ยวพูดเดี๋ยว เดนซี่เดนซี่
Gen 4 ใครฮะ
ครับ ครับผมมาก็ได้
นี่ขอเสียงเจเจหน่อยเร็ว
ขออนุญาตให้เจเจขยับขึ้นมานิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวเจเจมาข้างหน้าเลยฮะ
ครับ
อันนี้ เราจะเป็นคำถามนะ
ครับ
ครับผมเอามาได้ ครับผม
สำหรับเจเจนะฮะ
ครับผม
คำถามที่ว่ารู้สึกยังไงบ้างอาจจะง่ายไปเพราะว่าคนนี้ก็จะตื่นมา
ง่ายไป
morning แฟนๆทุกเช้า ผมเชื่อว่าแฟนๆได้เห็นข้อความต่างๆผ่านทาง X เยอะมากผมขอคมๆเลย
ครับผมเนื่องในวัน
จะเป็นคำคมที่ห้างแตกที่สุดในประเทศไทยคุณจัดเลยฮะ
เอาเลยไหม ได้ครับผมเนื่องในวันนี้เนี่ยเป็นการทำบุญของพวกเราทุกคนพร้อมกันนะครับผมเคยได้ยินคนกล่าวไว้ว่าทำบุญสวยชาติหน้าแต่ทุกคนที่อยู่ตรงหน้าสวยจังเลยครับวันนี้
ผมบอกแล้ว ไม่ผิดหวัง
ครับ
เอาละเอาละ Gen 4
คาดหวังแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วย
คุณอย่า
นะ
Gen 5ผมอยู่ข้างผมฮะ น้องปังครับ
พูดยืนกับปังนี่ก็เก่งนะ
แต่ของน้องปังขออนุญาตเป็นคำถามที่คลาสสิกคลาสสิกง่ายๆเลยฮะ อยากให้น้องปังเนี่ย welcome ทุกๆคนเลยยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่งานในวันนี้แล้วเรามี gen ใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะฝากเนื้อฝากตัวแทนหน่อยเพราะเราเป็น gen 5เนาะนี่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราอาจจะยังไม่มั่นใจนะเดี๋ยวเราขอเสียงกรี๊ดก่อนคราวนี้มีพลังเลยขอเสียงกรี๊ดให้น้องปังหน่อยครับ เดี๋ยวดูน้องผมครับ ผมเหมือนกำลังแกล้งน้องไหมไม่ใช่นะผมรักน้องนะโอเคครับ welcome ทุกคนเข้ามาได้เลยครับน้องปัง
มีคนขึ้นมาแล้วฮะมี
อ๋อมีคนนึงมีคนนึง อ๋อมีคนนึง
สวัสดีแฟนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผม
เพิ่งมาจากมหาลัยครับ
เสร็จเรียนเสร็จปุ๊บก็รีบตามมาเลยใช่ไหมฮะน้องก้อง
ครับ
โอเคตอนเนี้ยไม่ห่วงนะน้องก้องไม่ห่วงละตอนนี้ห่วงปังละ
โอเค
ตอนนี้ห่วงปังละ
ไม่ต้องห่วงปังปังเก่ง
เขาจำคำถามได้เชิญน้องปังครับ welcome ทุกคนฝากน้องๆ Gen 5ได้เลยฮะ อย่าทุกคนอย่ากดดันน้องยิ้มให้น้องครับเชิญครับน้องปัง เฮ้ย
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนของ Gen 5 นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนสู่ Charity ดูมันดิครับผม ก็เป็นอะไรที่ทุกคนมีความสุข แล้วก็พวกเราก็มีความสุขไปพร้อมๆกันครับ เพราะว่า พวกเราทั้งผมทั้งทุกคนในบ้านครับผมพร้อมที่จะส่งรอยยิ้มแล้วก็สีสันบันเทิงครับ ให้กับทุกๆคนครับ
ทุกคน
แล้วก็หม่ามี้ทุกคนครับ ก็ ปังขอฝาก Gen 5 แล้วก็ขอฝากทุกๆคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงน้องปังด้วยครับ บอกแล้วเก่งจะตามไปโอเคไหมฮะขอเสียงให้ดูมันดีทุกท่านเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับผมก็เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะขอความร่วมมือนะครับผมคนที่ดูอยู่ข้างๆนะครับ ตรงบูธนะครับ พื้นที่ตรงนั้นนะฮะเป็นพื้นที่เล่นเกมนะครับผมก็อยากจะให้ขยับออกมานิดนึงนะครับผมเพราะว่า ระวังหล่นนะระวังหล่นเวทีนะทุกคน
วีฟี่นะเด็กๆหันหน้าเข้า
มา
โอเค หันหน้าโอเค เร็วๆเด็กๆอย่าดื้อนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขึ้นรถโรงเรียน
มาเลยครับ นี่
โอเคครับ
มาถ่ายรูป
โอเคเดี๋ยวเรามาวีฟี่กันนะครับเด็กๆครับ ตีระวังร่วงนะลูก เด็กๆครับอ่ะ เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนนะรับไมค์เลยของตัวเองเลยช่วงสุดท้ายของเราเดี๋ยวจะให้ตัวแทนประจำเจนเนาะ กล่าวขอบคุณแฟนๆดีกว่า
ก็พวกเราดูมันดินะครับรักทุกคนมากๆแล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับเด็กๆทุกๆคนแล้วก็ค่ายของเรานะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่ได้ทำบุญร่วมกันครับขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงให้คุณแม็กซ์หน่อยครับ มาเรามาที่เจน2กันบ้างดีกว่าตัวแทนใครเอ่ย ใครเอ่ย
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้ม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 
ยิ้มเหรอ โอเคน้องยิ้ม
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะที่มาตั้งแต่เช้านะครับบางคนก็เดินทางมาร้อนๆหรือบางคนก็แบบเป็นลมกันไปแล้วก็ขอบคุณความอดทนดีที่แบบว่ามาดูพวกเราในดูมันดิทั้ง 39 คนนะครับแล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนเนี่ยคนที่ทำดีก็ขอให้ได้ดีนะครับทำชั่วขอให้ได้ชั่วนะแล้วก็ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวนะครับใครทำอะไรไว้ก็ระวังไว้ด้วยนะ ก็ในวันนี้ถือว่าทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันแล้ว ทุกคนที่อยู่ในที่นี้หรือว่าคนที่อยู่ในโซเชียลนะก็ร่วมทำบุญแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆขอให้ทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองถูกลอตเตอรี่ งวดหน้าเธอ
สาธุ ขอเสียงให้ผู้ยิ้มหน่อยครับ เรามาต่อกันเลยฮะที่เจน3ฮะ ไหนตัวแทนเจน3ยกมืออันนี้ bye bye หรือยกมือขอไมค์ครับ ยกมือขอไมค์เหรอน้องเก่ง นี่ผมรู้แล้วใครดีเจน3ไหน
พี่เติ้ลเฟิร์สวันได้เลยครับ
น้อง
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับ ก็ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนครับ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ปี 2025 ครับ เจอกันปีใหม่ครับผม
อ่ะจบแล้วฮะ อ๋อจบแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ ต่อไปเป็น Gen 4 ครับ ตัวแทน Gen 4 อยู่ไหนครับ
ใครดีเจนสี่
ใครส่งใครหลบตาพี่พี่เรียกนะ
ใครดี
ใครพูด โอ้อย่าถอยหลังเลยใครนะ
เหมือนเขาจะรู้ตัวนะ
ผมเรียกอูเขาตอบอูพี่อู น้องอูไหมน้องอูไหม
ได้ครับ
โอเคเชิญเลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราวันนี้แล้วก็มาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับ ก็เป็นวันที่สนุกมากแถมได้ enjoy โชว์กับพี่ๆทุกคนด้วยทั้ง stage หลายๆ stage เลย มีรวมมีอะไรต่างๆนานาให้พี่ๆได้แบบว่าดูกันแบบเต็มอิ่มเลยวันนี้ก็ ขอให้พี่ได้รับความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับบ้านไปนะครับ รักนะจ๊ะ
ขอเสียงน้องอูหน่อยครับ มา Gen 5
ขอบคุณนะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆตั้งแต่ Gen 1 Gen 4เลยที่แบบว่าทำให้พวกเรา Gen 5ได้มาแบบเจอกับทุกคนในงานนี้ก็ อาจจะไม่มีพี่คนไหน
อ่ะน้องพูดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะไม่ได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับพูดได้เลยใช่
เอาเหรอ อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
ครับก็เมื่อกี้ที่ปูบอกขอบคุณทุกคนไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ Gen 5อยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณรุ่นพี่ตั้งแต่ Gen 1ถึง Gen 4เลยที่แบบว่าทำให้พวกเราได้มาเจอทุกคนในวันนี้ครับเพราะถ้าไม่มีพี่ๆ Gen 1 Gen 4 Gen 5อย่างพวกเราก็คงแบบ ไม่มีทางได้มาเจออะไรอย่างนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ครับ ฝากน้องๆด้วยนะครับ
ขอเสียงให้น้องบอสด้วยครับ
อยากพูดอีกคนนึง น้องๆอยากพูด
น้องๆใช่ไหมคนสุดท้ายนะ น้องๆจัดไปครับ เอาหน่อยเอาหน่อยพ่อหนุ่มเอาหน่อย
เอาหน่อยน้องเอาหน่อย
โตขึ้นมาหล่อเหมือนพี่แน่นอน ไม่เอา
โอเคครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะผมขออนุญาต wrap up จบเลยแล้วกัน นะในตัวแทนของพี่ดูมันดีนะฮะทุก gen เลยก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมสร้างความสุขนะฮะสร้างความทรงจำแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกันในวันนี้ หวังว่าในอนาคตถัดไป ดูมันดีของเราจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายฝากแฟนๆทุกท่านนะฮะช่วยกันติดตามหวังว่า
บ๊ายบายครับทุกคน